ครับสวัสดีเพื่อนๆชาวลาป่วยการเมืองทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวก็จะมาเล่าข่าวนะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับ ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาไม่ได้ติดตามข่าวเนาะ ก็มาฟังผมนะครับมาเล่าข่าวแล้วก็รวมถึงอาจจะมี ในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์นะครับตามสไตล์ของผมเองนะครับ ก็มาลองฟังดูนะครับเป็นการวิเคราะห์การเมืองแบบภาษาบ้านๆนะครับ ไม่ได้มีภาษาทางการเมืองอะไรมากมายนะครับก็มาลองฟังดูนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะ ก็จริงๆไม่ได้เล่าข่าวมาประมาณวันสองวันละนะครับ ก็มาลองฟังกันดูเนาะคือวันนี้เห็นว่ามีช่วงนี้นะไม่ใช่วันนี้นะช่วงนี้ก็เห็นว่ามี เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นเหตุการณ์อะไรใหญ่ๆเกี่ยวกับการเมืองนะเป็นเหตุการณ์ที่แบบ อ่า เป็นเหตุการณ์เล็กๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่ามันมีหลายเหตุการณ์ที่ที่น่าสนใจแล้วก็ยังเป็นดราม่าอยู่ในใน ดราม่าแล้วก็ถกเถียงกันอยู่ในโซเชียลมีเดียต่างๆไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook Instagram อะไรเงี้ย นะครับก็วันนี้นะครับล่าสุดเนี่ยนะวันนี้คือสภาเปิดแล้วนะครับก็มีการ ประชุมสภาตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็ถึงช่วงบ่ายๆนะครับแต่ว่ามันมาพีคกับช่วงบ่ายๆนี่แหละนะครับก็คือมีสภาล่มนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับอันนี้ว่าทาง พี พี ที วี นะครับ พี พี ที วี เอช ดี เนี่ยเพจ เว็บไซต์เขาเขาเสนอข่าวอะไรบ้างนะครับลองคลิกเข้าไปดู นะครับ ก็อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าผมก็ มีการไป อ่านมาบ้างแล้วแหละแล้วก็มีการดู ดูการอภิปรายสด หรือการประชุมสภาสดด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดูทุกจังหวะเพราะว่ามันค่อนข้างจะนานเนาะก็มีบางจังหวะแต่ช่วงที่ดราม่าเนี่ยผมเองก็ไม่ได้ดู <laughs> นะครับก็ก็ไม่ได้ดู เรามาดูว่าทาง พี พี ที วี เนี่ย เอช ดี เขาเขา เสนอข่าวยังไงบ้างนะครับก็บอกว่านะครับสภาล่มครั้งแรกนะครับ ในรัฐบาลเพื่อไทยนะครับเจอสสโดดประชุมเพียบนะครับ ก็ ในข่าวเนี่ยบอกว่านะครับก็คือ เกิดเหตุการณ์วุ่นเนาะ เนื่องสำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับระหว่างการพิจารณายติ ขอให้สภาผู้แทนราษฎรมีการตั้งคณะกรรมการ กรรมาธิการวิสามัญนะครับเพื่อให้มีการพิจารณาศึกษาแก้ไขปัญหาของประชาชนในเรื่องของราคากุ้งตกต่ำ นะครับก็โดยมีสสนะครับของพลังประชารัฐจังหวัด จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเป็นผู้นำเสนอเนาะ เป็นผู้นำเสนอให้มีการตั้งคณะกรรมการในยตินะครับ ก็ จากนั้นนะครับก็จะมีสสของพรรคก้าวไกลนะครับ จากกรุงเทพนี่แหละนะครับ ก็ให้มีการเสนอนะครับ นับองค์ประชุมนะครับ ก่อนที่จะมีการเสนอญัตติอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ให้มีการนับองค์ประชุมเนาะว่าครบหรือไม่นะครับเพราะว่า ทางสสเองเนี่ยก็สสก้าวไกลเองเขาก็เห็นว่าเอ๊ะสสเพื่อนสสเนี่ยในในสภาเนี่ยมันหายไปเยอะนะครับจากตอนเช้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเสนอให้มีการนับองค์ประชุมซึ่งจริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีมันเหมือนเราโดดเรียนนะเพื่อนๆครับมันเหมือนเราโดดเรียน นะ ก็คือมันควรต้องอยู่เพราะว่าเราเรา เรารับเงินเดือนจากประชาชนนะเพราะฉะนั้นต้องทำหน้าที่เนาะอันนี้ถามว่าทำถูกไหมนี่ทำถูกแล้วนะครับถึงแม้ว่าเราไม่รู้ได้ว่าจะมีนัยยะแอบแฝงอะไรหรือเป็นเกมการเมืองอะไรอันนี้คือไม่ไม่สามารถรู้ได้นะครับแต่ว่าการนับ องค์ประชุมเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ จริยธรรมของสส ควรทำคือคือถ้าถ้าสสนะครับในสภาเนี่ยอยู่กันอย่างหนาตาเนี่ยผมมองว่าการนับองค์ประชุมเนี่ยมันก็ได้ไม่จำเป็นนะครับ แต่นี่คงมองว่าสสเนี่ยในสภาเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็ในข่าวก็บอกว่าเป็นการอ้างว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเนาะ ทีนี้เนี่ยพอมีการ เสนอให้มีการนับองค์ประชุมเนี่ยนะครับสสจากพรรครวมไทยสร้างชาติเนาะ เขาก็มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเขามองว่า ก้าวไกลเนาะ คือไม่ควรมาเล่นเกมการเมืองนะครับเกษตรกรรออยู่นะครับ มองว่าการเสนอนับองค์ประชุมตอนนี้มันไม่เป็นมันไม่เป็นธรรมกับเกษตรกรที่รอฟังอันนี้คืองงมากเพื่อนๆมันย้อนแย้งกันหมดเลยนะครับ คือ นะครับเกษตรกรรอฟังอาจจะจริงนะครับ สังเกตดูนะครับคือช่วงนี้นักการเมืองเก่านะครับนักการเมืองเก่าๆเนี่ยก็มักจะอ้างประชาชนว่ารอไม่ได้เช่น นะครับประชาชนรอไม่ได้ต้องรีบจัดตั้งรัฐบาลนะครับต้องรีบแก้ไขปัญหาให้ประชาชนเนี่ยจะอ้างประชาชนตลอดเลย นะอันนี้ก็บอกว่าเกษตรกรรอไม่ได้นะครับ ปัญหารออยู่ ซึ่งอาจจะจริงนะ อ่ะซึ่งอาจจะจริงแต่ในเมื่อปัญหามันสำคัญขนาดนี้ ทำไมอะครับเพื่อนๆ ทำไมอะสสถึงบางบางตาคือมันไม่หนาตา นะครับ ก็ การนับองค์ประชุมมันก็เป็นธรรมสุดแล้วเพราะว่าสสควรที่จะให้ความสำคัญเนาะ กับการ แก้ไขปัญหาให้กับประชาชน นะครับมันไม่เป็นธรรมอย่างไรนะครับตามที่สสเนี่ยฮะสสจากพรรคพลังประชารัฐเขาอาพรรครวมไทยสร้างชาติเขามอง เขาอันนี้คือย้อนแย้งในตัวเองทั้งหมดเลยนะครับ ก็ แล้วมันไม่เป็นธรรมยังไงนี่ผมก็ไม่ทราบเนาะเพื่อนๆผมก็ไม่ทราบว่ามันไม่เป็นธรรมยังไงหรือสสท่านนี้เขารู้อยู่แล้วว่าถ้านับองค์ประชุมยังไงสภาก็ล่ม นะครับ มันก็ต้องล่มเป็นปกติเพราะว่ามันสสที่สสควรเข้าให้ครบไม่ว่าจะเป็นสสฝั่งไหนถูกต้องไหมครับ นะก็ จากนั้นจากนั้นเนี่ยคุณวิโรจน์นะครับคุณวิโรจน์อ่าไม่รู้ไม่รู้ว่า อาจจะพูดชื่อได้หรือเปล่านะก็คุณวิโรจน์นะครับ ก็สสบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลนะก็ จริงๆแกก็มองว่า ก็ควรจะนับถูกแล้วเพราะว่า มันคือถ้ามันเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆสสมันไม่ควรทิ้งนะครับสสไม่ควรที่จะทิ้ง ในในญัตตินี้ใช่ไหมฮะ คือถ้ามันมีความสำคัญแน่นอนจำนวนสสมันก็ต้องสำคัญด้วย นะอยู่แล้วนะครับในการประชุม นะครับฟังในญัตตินี้นะครับก็ จึงขอให้มีการนับองค์ประชุมเพื่อพิจารณานะครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์ด้วยว่า พรรคใดให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับแล้วพรรคไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐที่ที่เสนอมาเนี่ย ดูซินะครับว่ามันว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับมีสสอยู่ในสภาเท่าไหร่ ปรากฏว่านับไปนับมามีแสดงสสที่แสดงตนแค่เก้าสิบแปดคน จากทั้งหมดสี่ร้อยเก้าสิบแปดคนนะครับแน่นอนมันไม่ถึง พอไม่ถึงเนี่ยก็ไม่สามารถเสนอได้ก็ต้องสภาก็ต้องล่ม สุดท้ายนะครับ ประธานสภาก็สั่งปิดประชุมเวลาสี่โมง เนี่ยอันนี้แหละครับคือคือ คือสสที่ บอกว่าปัญหาประชาชนเนี่ย นะครับรอไม่ได้รอไม่ได้มัน เหตุผลก็คือสสก็ต้องอยู่ให้ครบและเพื่อที่จะเสนอญัตตินี้ให้ผ่านสุดท้ายจะได้ตั้งคณะกรรมการที่ กรรมาธิการเพื่อไปแก้ไขปัญหาราคากุ้ง มันจะต้องเป็นแนวทางนี้นะแต่อันนี้อะไรนะคือคืองงมากเลยนะครับ อย่าว่าอย่างนี้นะก็คือก่อนหน้านี้นะครับสมัยประชุมของรัฐบาลที่แล้วเนี่ย นะครับเพื่อไทยเองเนาะเพื่อไทยเองก็ ทำลักษณะนี้ เล่นเกมลักษณะนี้ อยู่บ่อยครั้งนะครับกับ รัฐบาลของ ลุงตู่ นะครับลุงป้อมอะไรเงี้ยทำแบบนี้ ทำแบบนี้หลายรอบแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยมีเหตุผลด้วย แต่พอมารอบนี้ก้าวไกลเขาเขามีเหตุผลที่จะทำด้วยซ้ำนะครับ กลับไม่ทำเอ้ยกลับกลับมองว่าเอ้ย ประชาชนรอไม่ได้ไม่ควรมาเล่นเกมกันมันไม่ใช่นะเพื่อนๆคือผมมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญกว่าการแก้ไขปัญหาหรือเสนอญัตติเพื่อ แก้ไขปัญหาให้ประชาชนด้วยซ้ำคือระเบียบวินัยของสสเนี่ย คือนี่มันมันมันยุคสมัย ยุคสมัยนี้แล้วเพื่อนๆเราไม่ควรมีสสประเภทแบบไม่มีวินัยในการทำงานอ่ะ คือ ไม่ใช่ว่าสามร้อยหกสิบห้าวันมาทำงานแค่สี่วันอย่างเงี้ยมันมันไม่ควรมีแล้วเพื่อนๆประเทศชาติต่อให้เรามีนโยบายดีแค่ไหนนะครับมีการทำงานที่ดีเลิศเหลือนอกสภาดีแค่ไหนแต่พอถึงเวลาแล้วคุณไม่เข้าประชุมแบบเนี้ย มันประชาชนไม่ได้อะไรเลยนะครับเพื่อนๆแล้วต้องมานั่งจ่ายเงินเดือนให้ให้คนกลุ่มคนเหล่านี้แล้ว ก็มาบอกว่าเอ้ยทำเพื่อประชาชนแก้ไขเพื่อประชาชนตั้งรัฐบาลให้ได้เพื่อประชาชน มันมันส่อเขาเรียกว่ามันส่อ มันส่อมันมันไม่ได้ส่อไปถึง แบบนั้นนะครับคือมันมันแค่ต้องการให้มีอำนาจแค่นั้นที่เหลือก็คือ ละทิ้งอุดมการณ์ละละทิ้งจุดยืนละทิ้งประชาชนไปหมด อย่างเงี้ยไม่โอเคนะครับผมมองว่าไม่โอเคสำหรับ คนที่โดดเนาะคนที่โดดในการประชุม สภานะครับคือถ้ามีการเปิดประชุมสภาคุณก็ต้องอยู่ให้ครบ ตามชั่วโมงที่ มันไม่น่าเกลียดนะครับยกเว้นมันมีเรื่องด่วนแล้ว ไม่ใช่เรื่องด่วนพร้อมกันเป็น สามสี่ร้อย คนแบบเนี้ยไม่โอเคนะครับก็อันนี้เป็นข่าวแรกนะครับเพื่อน ก็ ของวันนี้เนาะของวันนี้เป็นข่าวใหญ่ด้วยเนาะ ก็จริงๆมันตั้งแต่เมื่อวานเนาะก็มีมีข่าวแบบดราม่าหลายข่าวเหมือนกันนะ ก็อย่างเช่นอันเนี้ยนะครับอย่างเช่นอ๋ออันนี้เลยแล้วกันนะ อย่างเช่น อ่าคุณหมอชลน่านเนาะ ก็ก่อนหน้านี้เรารู้อยู่แล้วว่าแกดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนาะ มีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะตอนช่วงเมษาที่แกหาเสียงไว้นะครับ แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดนะครับคือในช่วงดีเบตเนี่ยแกก็บอกว่า เพื่อไทยเนาะเพื่อไทยนำโดยคุณหมอชลน่านที่เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย จะไม่มีทางร่วมกับพรรคเผด็จการพรรคที่สืบทอดอำนาจเผด็จการ พรรคที่เป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการนะครับแล้วก็จะไม่จับมือกับสองลุงอย่างแน่นอน สามปออย่างแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสุดท้ายเกิดเหตุการณ์นั้นจริงนะครับจริงๆแกก็ยังไม่พูดนะตอนนั้นนะจนเหมือนกับว่าพิธีกรขยันขยอถามถามเข้าถามเข้า แกก็เลยบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ตนจะขอลาออกจากหัวหน้าพรรค เพื่อไทย นะครับ ซึ่งตอนที่ได้ลั่นวาจาหรือพูดแบบนั้นน่ะนะครับคนส่วนใหญ่ที่ได้ฟังได้เห็น ก็เข้าใจว่าจะเป็นการแบบยุติบทบาททั้งหัวหน้าพรรคแล้วก็สสนะครับทุกคนเข้าใจแบบนั้นนะครับ มาตลอดนะครับจนวันนี้นะครับ ก็ มีนะครับได้คะแนนเสียงไปแล้วก็มีไล่ลำไม้ต่อในการจัดตั้งรัฐบาลเนาะ สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยตอนนี้อย่างที่เพื่อนๆรู้ก็คือไปรวมกับหลายๆพรรคนะครับที่อยู่ในขั้วของเผด็จการ นะ ไปรวมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาเล่นคำเนาะ จนตอนนี้มาเล่นคำก็คือลาออกจากหัวหน้าพรรคเรียบร้อย นะครับ แล้วมารับตำแหน่งคร่าวๆนะครับจากโผครม.ที่หลุดมาคือ น่าจะได้เป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนาะ ที่มีโผออกมาก่อนหน้านี้แน่นอน ออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อมาดำรงตำแหน่ง เป็นรัฐมนตรี พูดง่ายๆว่าทิ้งตำแหน่งที่ ทิ้งตำแหน่งเดิมเพื่อไปรับตำแหน่งที่ดีกว่า <laughs> มันเป็นการเสียสละตรงไหนครับเพื่อนๆอันเนี้ย นะครับคือ ไปหมดแล้วนะครับพี่หมอนะครับ ไปหมดแล้วตอนนี้นะครับหมดแล้วนะครับความน่าเชื่อถือในแทบไม่มี นะครับอะไรที่เคยพูดไว้ก็เป็นเทคนิคการหาเสียง พอวันนี้บอกจะลาออกจากอพอไปรวมนะครับ กับคำ กับ ทำสิ่งที่ตรงข้ามกับที่เคยพูดไว้ นะครับ ก็หลายคนคิดว่าจะยุติบทบาทนะครับลาออกจากการเป็นสสนะครับจากการเป็นหัวหน้าพรรค แต่นี้ก็ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคแล้วมารับตำแหน่ง ที่คาดว่าน่าจะได้เป็นตำแหน่งรัฐ รัฐมนตรี กระทรวง สาธารณสุขด้วย มัน ก็เนี่ยครับข่าวเนี่ยมันเป็นดราม่าอยู่เมื่อวานนะตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็จนหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่ามัน มันไม่ได้เป็นการรับผิดชอบอะไรเลยมันคือการ สละตำแหน่งเดิม แล้วไปรับตำแหน่งที่ดีกว่า เอาไปพิจารณากันดูนะครับเพื่อนๆเอาไปคิดกันดูเนาะ ว่า ตอนนี้นะครับเป็นอย่างนี้แล้วเพื่อไทยเนาะคือจริงอยู่ว่า มันเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล แต่มาในนามพรรคนะครับหลายๆคนพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างนี้หมดแล้วนะครับ แล้ว นโยบายต่างๆเนาะ ที่เคยประกาศไว้เนี่ย เราไม่รู้เนาะว่าจะฝากอะไรได้มากน้อยแค่ไหนกับพรรคเพื่อไทยเนาะ นโยบายเนี่ยเป็นนโยบายก้าวหน้าหลายหลายนโยบายเลยนะครับ ไม่รู้จะทำออกมาได้หรือเปล่าหนึ่งในนั้นผมอยากจะให้แบบสำเร็จเลยจริงๆก็คือ อ่า การแก้รัฐธรรมนูญฉบับที่ไม่เป็นธรรมอยู่เนี่ยนะฮะ แก้ไขให้สำเร็จแต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เพราะว่าดูจากเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย ทำตรงข้ามกับสิ่งที่พูดไว้เกือบทั้งหมดเลย <laughs> นะเพื่อนๆเอาไปคิดดูนะเอาไปคิดดูใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับข่าวนี้เนาะ ก็เนี่ยในเมื่อวานเนี่ยก็ช่วงเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยก็จะมีนี่เหมือนกันนะ อ่า ข่าวนี้เหมือนกันนะครับ ข่าวคุณเสรีพิสุทธิ์เนาะ ก็ได้ลาออกจาก การเป็นสสละ ก็เข้าใจว่าน่าจะกลับไปรับตำแหน่งเป็น หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยเหมือนเดิม นะครับ นะก็ท้าความนิดนึงนะครับคือ อ่าท่านเสรีเนี่ยแก พรรคเสรีรวมไทยเนี่ยได้รู้สึกจะได้สสแบบบัญชีรายชื่อมาหนึ่งที่นั่งนะครับ แบบแบ่งเขตไม่ได้น่าจะไม่ได้สักคนนะแต่แต่แต่ได้มาเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งคน ลำดับที่หนึ่งก็ก็คือแกนั่นแหละนะครับได้ เนาะ ก็ ลาออกเนี่ยคือแกก็มีระบายอยู่อยู่หลายหลายบรรทัดอยู่เหมือนกันนะ ระบายว่า อ่ามีเหน็บไม่ใช่เหน็บมีพูดถึง ทางพรรคก้าวไกลพูดถึงทางพรรคเพื่อไทยด้วย นะครับก็คือแกก็มองว่าเอ้สสสมัยเนี้ยหรือว่าคณะรัฐมนตรีที่ถูกเสนอไปเนี่ย หลายๆคนเนาะในทำงานในสภาเนี่ย ก็มีคนเมานะครับแล้วชนอะไรอย่างเงี้ย ทะเลาะวิวาทตบตีผู้หญิงมีประวัติโทษจำคุกมาก่อนแต่กลับได้รับเลือกนะสสนะครับ คือ มันเหมือนกับว่าแกหมดศรัทธากับการเลือกตั้ง ไม่รู้มาในแง่ไหนเหมือนกันนะอันนี้คือผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะ <laughs> แต่ถ้าจะให้แบบ วิเคราะห์เนี่ยคือผมวิเคราะห์อย่างนี้แล้วกันนะเพื่อนๆ คือแกเนี่ยณตอนนี้ในรัฐบาลของเพื่อไทยเนี่ยคือแก ถูกมองข้ามแล้วกัน คือแกไม่ได้รับในตำแหน่ง คณะรัฐมนตรีตำแหน่งใดเลยนะครับเพราะแกมีหนึ่งเสียงต้องยอมรับก่อนแกมีหนึ่งเสียง แกเป็นพรรค พรรคร่วมที่พ่วงมากับเพื่อไทยออกมาจากแปดพรรคแปดพรรคร่วม สมัยที่ พรรคก้าวไกลเขามีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาล นะครับแกก็พ่วงมากับเพื่อไทย ตอนช่วงที่รู้ว่าก้าวไกลไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ย แล้วออกมากับเพื่อไทยเนี่ยแกก็ บอกว่าให้เพื่อไทยและช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เพื่อไทยกำลังรวบรวมเสียงเนาะ ฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลและรู้ว่า เพื่อไทยเนี่ยได้ทิ้งฉีก เอ็ม โอ ยู ไปละก็พูดง่ายๆว่าตีจากมาจากก้าวไกลละ ช่วงนั้นเนี่ยแกก็พูดถึง ก้าวไกลในทางเสียหายเหมือนกันนะ หรือ มองว่า อ่า คือแกแกบอกว่า ให้ก้าวไกลเนี่ยนะครับไปเป็นฝ่ายค้านเต็มตัว นะครับ แล้วควรสนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยนะครับถึงแม้ไม่ได้เป็นรัฐบาลร่วมด้วยกัน นะครับเพราะเพราะว่าพรรคอื่นๆเขาไม่เอาพรรคก้าวไกล อันนี้คือพูดแทนพูดแทนพรรคเพื่อไทย นะครับแล้วก็เสนอให้พรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน ไม่พอนะเสนอให้ ก้าวไกลมาโหวตให้เพื่อไทยด้วย โดยที่ไม่ได้หวังว่าจะต้องเข้าร่วมรัฐบาลเพื่อให้เพื่อไทยเนี่ยจัดตั้งได้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย คืออารมณ์ประมาณว่าแบบ ให้เพื่อไทยไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วครั้งหน้านะค่อยมาเป็นรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นน่ะผมคิดว่านะ ป๋าแกก็มั่นใจทีเดียวว่าแกจะได้เป็น หนึ่ง เนาะหนึ่งในคณะทำงาน หรือหนึ่งในคณะรัฐมนตรีสักตำแหน่งสักกระทรวงหนึ่งอะ ผมมั่นใจว่าแกแน่แกน่าจะแกน่าจะมั่นใจแบบนั้นอะ อันนี้พอเวลาผ่านไปล่วงเลยมาหลายๆสิ่งมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น นะครับความต้องการของเพื่อไทยคือเขาเขามอง เขามองอ่าคะแนนเสียงในกลุ่มพรรคหลักๆใหญ่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยหรือแม้กระทั่ง พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติพวกนั้นคือเขาได้ เกิน ยี่สิบสามสิบ คะแนนเสียงเพราะฉะนั้นเป็นธรรมดาที่พรรคเพื่อไทยจะมองไม่เห็น พรรคเล็กๆน้อยๆที่ร่วมมากันมานะครับหนึ่งเสียงสองเสียงอะไรเงี้ยจริงๆไม่ได้มีแต่พรรคเสรีรวมไทยเนาะ มันมีหลายพรรคนะที่เป็นพรรคเล็กๆน้อยๆที่พ่วงตามมากับทางพรรคเพื่อไทยนะ นะครับแกก็อารมณ์เหมือนแบบในข่าวนะก็คือเหมือนบ่นเพ้ออะไรอย่างเงี้ย นะครับสุดท้ายมานะครับก็พรรคเพื่อไทยก็มีครม.ออกมานะครับหลังจากที่สามารถโหวตนายก ก็คือคุณเศรษฐีผ่านเรียบร้อยเอ้ยคุณเศรษฐาผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ แกก็คงจะเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันเนาะ ว่าที่ไม่ได้มีแกอยู่ในนั้นนะครับแต่ส่วนตัวผมเองเชื่อว่าแกเองน่าจะรู้ แล้วแหละว่าแกไม่ได้ไม่น่าจะได้อยู่ใน คณะทำงาน หรือคณะรัฐมนตรี นะครับของรัฐบาลคุณเศรษฐา ก็เลยออกมาในทำนองออกน้อยใจแล้วก็มีบ่นพึมพำ นะครับหรือ อ่า ไม่พอใจอะไรก็ รอบข้างเนี่ยโดนหมดเลยเช่นนะครับเพื่อไทยเนาะ บอกว่าเพื่อไทยเนี่ยคือหักหลังประชาชน จริงๆเพื่อไทยหักหลังประชาชนตั้งแต่ ที่ออกมาพร้อมกับ ป๋าแล้วแหละป๋าเสรีแล้วแหละ ตอนนั้นน่ะหักกับหักหลังเนี่ยตอนนั้นจะมาบอกว่าตอนนั้นไม่รู้ก็ไม่ได้นะ นะครับมันก็จะดูแบบเอออันนี้ไปหน่อย นะครับ คือ แน่นอนแกบอกว่าเพื่อไทยหักหลังประชาชนนะครับแล้วก็พรรคก้าวไกลนะ ก็คือ แกก็เหมือนกับว่าเนี่ยฮะตามข่าวที่ออกมาบอกว่า อ่าตั้งแต่สมัยพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำเนาะแกก็เคยโทรศัพท์ติดต่อไปขอเสียงสว นะครับแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์แม้สส ก้าวไกลบางคนจะคิดไม่ได้นะครับ คือ ป๋าเสรีแกแกมีนิสัยอย่างหนึ่งที่ผมอันนี้คือที่ผมอยากจะอยากจะอธิบายนะคือแกเป็นคนประเภทแบบ ข่มข่มนะครับออกออกแนวข่มเนาะ ข่มคนคนรุ่นหลังๆว่าเออด้อยกว่าอย่างงู้นอย่างนี้แกเคยเป็นวีรบุรุษหน้าแกสมัยอย่างนี้ นะครับสมัยแกเคยเป็นวีรบุรุษหน้าหน้าแกซึ่งสสบางคนในที่นี้ยังไม่เกิดเลยอะไรคือแกจะมีแบบเนี้ยแล้วแบบไอ้คนนั้นคือรุ่นน้องของเราคือมันไม่รู้เรื่องอะไร นะครับ คือแกจะเป็นคนแบบเนี้ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ย สิ่งเหล่าเนี้ยคือมันทำให้แกดูแบบ ดูเด่นกว่าดูแบบเฮ้ยหน้าเกรงเกรงขามกว่ายังไงนะ อันนี้คือผมพูดจริงคืออันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้พูดในทางไม่ดีกับแกนะแต่แต่ผมแค่จะบอกว่าเออแกเป็นคนแบบนี้ นะแกเป็นคนแบบนี้ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าที่แกเป็นแบบเนี้ยมันดูแย่หรือดูไม่แย่นะแต่สำหรับตัวผมผมมองว่า มันไม่ได้ทำให้ ป๋าเองเนี่ยดูแบบโหน่าเคารพน่าเกรงขามมันไม่ใช่เลยนะ นะ คือ อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่ความเห็นเนาะบางคนก็บอกว่าก็มันจริงอ่ะ ก็จริงก็จริงอะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ จริงก็จริงผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่สไตล์แกก็จะประมาณนี้ครับ ก็หลังจากนี้ก็ลาออกไปแล้วนะครับก็คือก็น่าจะ เห็นว่าได้อาจะมีการไปตั้งพรรคใหม่ด้วยอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ ว่าจริงมากน้อยแค่ไหนแต่ตอนนี้ได้ลาออกจากการเป็นสสแล้วเพราะฉะนั้นบัญชีรายชื่อถัดมาก็จะก็ผมยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะในในพรรคเสรีรวมไทยนะครับ โอเคถัดมานะครับมีข่าวอะไรอีกนะครับก็ ที่น่าสนใจเนาะอ๋ออีกเรื่องนึงนะ อีกเรื่องนึงอย่างอย่างลุงป้อมเองเนาะแกก็ ลาออกไปแล้วนะ ลาออกจากการเป็นสส พรรคพลังประชารัฐละนะครับ คือ อ่าลุงป้อมเนี่ยอันนี้คือลึกตื้นหนาบางเนี่ยคือผมไม่รู้เนาะว่าว่าว่าเป็นยังไง นะครับผมผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงแต่ว่า คือถ้าถ้าคือแก ไม่ได้เป็นสสเขตนะเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อนะถ้าเข้าใจไม่ผิด แล้วถ้าเป็นสสเนี่ยก็ต้องเข้าประชุมอยู่บ่อยครั้ง แล้วแล้วผมดูเนี่ยสุขภาพแกก็ เอาจริงต้องมีคนประคองนะบางทีมันไม่ไม่ไม่สะดวกสบาย ในการเดินเข้าเดินออกในที่ประชุมอะไรเงี้ยมันไม่กระฉับกระเฉงบางทีการที่ลาออกจากการเป็นสสเนี่ย ผมว่าดีนะ ดีกับแกนะครับคนอื่นจะได้เข้ามาแทนที่เนาะ แล้วก็ เห็นเน็กจากในข่าวนะก็เหมือนกับว่าแกจะไกจะไปอยู่เป็นอาจจะไปเป็นทำหน้าที่หัวหน้าพรรคอย่างเดียว แต่ก็ยังอยู่ในการเมืองนะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ออกจากการเมืองซะทีเดียวก็ยังเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ เนาะ แต่ว่าแค่ลาออกจากการเป็นสสให้ เพื่อที่ให้ บัญชีรายชื่อคนถัดมาได้ขึ้นมาเป็นต่อนะครับเป็นสสต่อก็ดีนะครับถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ได้ก็ยิ่งดีเลยเพราะว่า เมืองไทยนะเราต้องการนักการเมืองรุ่นใหม่เนาะ นะครับกล้าเสนอกล้าแสดงความคิดเห็นนะครับ แบบนั้นจะดีกว่าเพราะบางทีเนาะ คือคือผมมองว่าถ้าแกยังอยู่เนี่ยบางที เราต้องอภิปรายหรืออะไรเงี้ยข้อมูลมันต้องมาแน่นต้องมาจากตัวเองต้องลงพื้นที่อะไรเงี้ยบางทีแกจะไม่เหมาะซะตรงนี้นะ อีกอย่างหนึ่งแกก็ไม่ได้เป็น ในคณะรัฐมนตรีใดด้วยนะจากโผที่หลุดมาเนาะ ก็ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลนั้นด้วยหรือเปล่าเลยทำให้ตัดสินใจลาออกนะครับ ก็ลาออกไปแล้วนะครับสำหรับอันนี้ ลุงป้อมลุงป้อมนะครับ ก็มีอะไรอีกนะครับคืออันอื่นๆเนี่ยผมมองว่ามันมัน มันไม่ได้เป็น อ่าไม่ได้เป็นข่าวใหญ่อะไรเนาะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างคุณแลมโบ้เนี่ยก็บอกว่าไม่เคยเจอผู้นำดีเท่าคุณประยุทธ์นะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะ ก็ที่พูดแบบนี้ก็คือลืมพูดนะว่าอย่างคุณประยุทธ์นะครับก็ ก็วันนี้ก็น่าจะเป็นวัน วันสุดท้ายที่หมดวาระนะ ในการเข้า เข้าที่ไหนนะเข้าที่ทำงานใช่ไหม อืมที่ทำเนียบรัฐบาลนะถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ คือแกน่าจะวันนี้น่าจะเป็นวันวันวันสุดท้ายในการเข้าไป เหมือนไปเก็บข้าวเก็บของอ่ะนะครับ ก็คือน่าจะครบวาระนะในอย่างเงี้ยครับเข้าทำงานในทำทำเนียบรัฐบาลเป็นวันสุดท้ายเนาะ นะครับก็จะมีทางด้าน โฆษกต่างๆก็มากล่าวอำลา นะครับแล้วรวมถึงรวมถึงแกก็ มีการแบบคืนของหลวงต่างๆนะรถประจำตำแหน่งหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ หลังจากนั้นก็ เดินออกมาแล้วก็ขึ้นขึ้นรถส่วนตัวเดินทางไป นะครับ ก็หลายคนมองว่าใจหายเหมือนกันนะครับ ใจหายเหมือนกันแต่ก็มันถึงเวลามันถึงเวลา คือบางทีหลายคนก็เขาเรียกว่าไงจากไปให้คนคิดถึงเนาะคำว่าคนคิดถึงเนี่ยเราไม่ใช่มองแต่แค่คนที่อยู่รอบข้างเราอ่ะ คือโอเคคือถ้าเป็นองค์กรเล็กๆอ่ะเราอาจจะมองแค่ไอ้เลขาเราเพื่อนร่วมงานอย่างนั้นได้แต่เนี่ยเราเป็นผู้นำประเทศ เราต้องมองว่าจากไปให้คนคิดถึงคือ คนทั้งประเทศหรือคนส่วนใหญ่ นะครับให้คนส่วนใหญ่คิดถึงเนาะ นะครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะคิดถึงได้คือคุณได้ทำคุณงามความดี นะครับเป็นส่วนใหญ่ให้กับประเทศนี้ นะครับคือผมไม่ได้บอกว่า ลุงตู่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทำคุณงามความดีนะ แต่บางที เราก็ต้องชั่งว่าคุณงามความดีเรามองว่าเราทำคุณงามความดี อย่างเดียวไม่ได้ไงบางทีเราต้องมองว่า สิ่งที่เรามองแบบนี้มันมีผลกระทบอะไรหรือเปล่านะครับเพราะบางทีหลายกลุ่มหลายคนหรืออาจจะเป็นกลุ่มคนส่วนใหญ่เขามองว่าการที่คุณอยู่มันส่งผลกระทบ มากกว่าผลดี หรือประเทศเดินไปข้างหน้าได้ช้าอีกเนี่ยมันก็มีคนกลุ่มคนที่คิดแบบนี้และไม่น้อยด้วยนะ ไม่น้อยทำไมผมถึงบอกว่าไม่น้อยเพราะว่าผลการเลือกตั้งรอบเนี้ย มันบอกแล้วเนาะ มันบอกว่าเฮ้ย หลายๆคนเขาพอแล้วนะครับเขาพอแล้วกับสิ่งเหล่านี้นะครับประเทศมันควรจะก้าวกระโดดไปมากกว่านี้ หลายคนก็มองว่า คนส่วนใหญ่นะครับจากผลการเลือกตั้งเขาก็มองว่า ประเทศไทยเดินช้ามาหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย นะครับหรือว่าเสียหายมา มาหลายปีละประเทศไทยควรควรเดินไปข้างหน้าได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ อ่าก็เป็นข่าวประมาณนี้ทั้งหมดนะครับอย่างที่ผมบอกนะวันนี้คือมันไม่ได้เป็นข่าวใหญ่อะไรเนาะข่าวใหญ่แบบหืม อ่าใหญ่แบบเหมือนแบบมีการเริ่มมีการแก้รัฐธรรมนูญแล้วอะไรมันมันยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับก็เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆแล้วประกอบกับข่าวที่เป็นดราม่าเนาะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ ได้ได้ได้ฟังกันเนาะ โอเคครับผมอันนี้ในในเว็บไซต์ของ พี พี ที วี เนาะคือข่าวการเมืองค่อนข้างจะเยอะนะเพื่อนๆ เขาลง detail ค่อนข้างจะเยอะผมก็ชอบมาอ่านด้วยแหละ นะครับประกอบกับหาข้อมูลจากหลายๆส่วนเนาะคือในเนื้อข่าวอ่ะคือผมไม่พยายามจะไม่อ่านเนาะทั้งหมดเพราะว่าผมก็ได้ ไปอ่านมาบ้างแล้วจากหลายๆที่เนาะ ก็เลยรู้ว่า มันเป็นเรื่องราวมันเป็นยังไง นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็ น่าจะลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับลาป่วยการเมืองนะครับ ยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าข่าวให้ฟังกันอีกทีนึงนะครับทุกๆวันอาจจะพยายามมาทุกๆวันนะถ้ามันมีข่าว ที่ที่ที่น่าสนใจเนาะ แต่ถ้าแบบไม่มี เหตุการณ์อะไรแบบเร่งด่วนหรือดรามงดราม่าแบบข่าวอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะอาจจะไม่ได้มาทุกวันนะครับก็ยังไงใครชอบการเล่าข่าววิเคราะห์วิจารณ์ข่าวแบบบ้านๆสไตล์ลาป่วยการเมืองเนาะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆวันนี้ยังไงก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ